สวัสดีค่ะ ตอนนี้แว่นแก้วอยู่กับน้องปอมแปม ปอมแปมสวัสดีค่ะ วันนี้พอดีแว่นแก้วมีธุระค่ะ จะพาน้องแปมไปฝากกับพี่หมี ดูซิว่าพี่หมีจะรับมือน้องแปมอยู่ไหม
สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว สวัสดีครับผมหมีเอง วันนี้น้องแก้วเอาน้องปอมแปมมาฝาก เพราะน้องแก้วติดธุระ ยังไง ฉี่ไหม ฉี่เลยมีแพมเพิร์ส รอ รอแม่ แน่ มาขึ้นโซฟาป่ะ มา นั่งโซฟาดีกว่าเย็นๆ เดี๋ยวเหนื่อยนะ โอ้ย เนี่ยชวนเล่นแล้ว อ่ะ อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืมอ่ะนะ แป๊บ เออ ก็มานี่ อันนี้มานี่ได้ไหม อันนี้ได้ไหม เนี่ยน้องแปมชอบเห่า แต่ก็ชวนเล่นนะ แต่เห่า โอ้ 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 ไงบ้าง ดูสิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ นี่นี่ดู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  นี่นี่
ฮัลโหล
แม่
น้องแปม
ดูแม่ เห็นแม่เปล่า
น้องแปม
แม่โทรหา มองประตู
เป็นไงบ้างพี่หมีดื้อไหม
ก็ซนนะ ก็ซนแหละ ก็ยังเห่าเห่าพี่อยู่เป็นบางครั้ง ชวนเล่นน่ะ
ไหวไหมพี่หมี
อืม พยายาม พี่พยายามเล่นกับน้องอยู่ พาขอมือ อะไรประมาณนี้
อืม
ก็ทำบ้างไปทำบ้าง
แล้วเห่าไหมเห่าเยอะอ่ะเขาอ่ะ
มัน เห่าเห่า เห่าเยอะอยู่นะ มีวิธีไหม มีวิธีสอนมันไหม
ปกติเขาก็ต้องพาไปโรงเรียนโรงเรียนฝึกสอนสุนัข
อ๋อเหรอ
ใช่มันมีแต่ปกติคือเขาก็จะ
อืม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 
ส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบแยกกันว่าจะฝึกตั้งแต่ตอนหกเดือนหนึ่งขวบสองขวบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แต่มีที่หนึ่งที่แก้วเคยได้ยินชื่ออยู่เขาชื่อ
ใจเย็นใจเย็น อ๋อ
Dogwalker Thailand อันเนี้ยคือเขารับฝึกแบบไม่จำกัดอายุเขาฝึกแบบเชิงบวกพี่หมีรู้ไหมเชิงบวกคืออะไร
ไม่ไม่รู้นะ เชิงบวก มันมีเชิงบวกเชิงลบด้วยเหรอ
ใช่คือเขาไม่มันมีแบบเชิงบวกแบบ ฝึกโดยใช้ขนม
อ๋อ
เห็นว่าแก้วก็ฝึกแบบขอมืออย่างเงี้ยแก้วก็ใช้ขนม
อ๋อเหมือนให้เป็นรางวัล
ใช่พอแบบบอกเขาว่าขอมือนะก็ให้ขนมเขา
อ๋อ อืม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 
เออเขาก็ทำแล้วพอแบบฝึกไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเขาก็จำได้ แล้วเดี๋ยวแก้วก็ติดต่อเขาแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าเขามีวิธีการฝึกยังไงบ้างในการโอเค
สบาย
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ปอมแปมบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบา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 ย
บ๊ายบา
เดี๋ยวเจอกันอีกครึ่งชั่วโมง
ย สวัสดีค่ะ พบกับแว่นแก้วและ
พี่หมีเอง
ในรายการ Crazyindog เรื่องหมาหมาเพื่อคนรักหมาค่ะ วันนี้เราสองคนอยู่กันที่โรงเรียน Dogwalker Thailand ค่ะ อยู่แถววัชรพล เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้าง ตามมาเลย เดินลู่อยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ฝึกให้น้องออกกำลังกายค่ะ ในกรณีที่สภาพอากาศไม่เป็นใจ
อืมค่ะ
อ่า เรายังคงไม่ไม่ลดการออกกำลังกายก็คือใช้ลู่ช่วยค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้แว่นแก้วและพี่หมีก็นั่งอยู่กับคุณมี่ แล้วก็คุณครูพี่อ้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่นี่คือเปิดมานานแล้วหรือยังคะ
ที่นี่เปิดมาปีนี้เป็นปีที่สามค่ะ
โรงเรียน
แต่ว่าแล้วก็เข้าสู่ปีที่สี่แต่ว่าคุณครูเนี่ยเริ่มที่จะฝึกน้องหมามาตั้งแต่เมื่อ เมื่อน้องหมาตัวแรกที่เลี้ยงคืออายุ ถ้าเขาอยู่ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเขาเพิ่งเสียเมื่อปีที่แล้ว ก็คือยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้ อายุยืนมาก
งานคนนู้นพุดเดิ้ล
อ๋อ
ค่ะ เพิ่งเสียปีที่แล้วใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ มีเวลาเปิดปิดยังไงมั่งคะที่นี่เป็น home school เลยใช่ไหมคะ
ที่นี่เป็น Dog Home School อะค่ะ เป็นคล้ายๆกับว่าเราทำในบรรยากาศคล้ายๆกับบ้าน ไม่ให้น้องรู้สึกว่าเขาอยู่โรงเรียน แต่ให้เขารู้สึกว่าเขาเหมือนแบบบรรยากาศอยู่ในบ้าน เราจะมีการฝึกด้วยกันสองแบบอะค่ะ แบบแรกก็คือเรียกว่าฝากฝึก ฝากฝึกก็เหมือนกับน้องเนี่ยจะมาอยู่ที่โรงเรียน มาเป็นเด็กหอ
ค่ะ
มาเป็นเด็กประจำที่โรงเรียน คลาสหนึ่งจะอยู่ที่ สามสิบ วันนะคะ ใน สามสิบ วัน แต่ว่าผู้ปกครองสามารถมาเยี่ยมได้ เราก็จะจำกัดจำนวนนิดนึงว่าขอน้องในเดือนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน ห้า น้อง แล้วก็ขอน้ำหนักตัวไม่เกิน สิบห้า กิโลกรัม อีกแบบหนึ่งก็จะเรียกอีกแบบว่าเป็น private class ที่มาเรียนที่บ้านคุณครูเนี่ยจะเป็นน้องหมาที่มีความประสงค์ที่อยากจะให้ลูกเนี่ยเข้าสังคม
ค่ะ
ได้เจอน้องหมาหลากหลาย พาน้องหมาไปข้างนอก หรือว่าเป็นน้องหมาที่เกี่ยวกับน้องหมาเด็กที่เหมือนกับว่าจะต้องวางระเบียบวินัย สร้างวินัยให้ดีกับลูกสุนัข เช่นการขับถ่ายให้เป็นที่ ทานอาหารเป็นเวลา รู้จักการออกกำลังกาย รู้จักคำสั่งพื้นฐานเบื้องต้นทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ โรงเรียนจะรับต่อเมื่อน้องวัคซีนครบ ต้องการให้น้องเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง พอเขามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ ไม่ไม่เสี่ยงต่อการติดโรคอะค่ะ แล้วก็เขาเองก็ไม่เสี่ยงต่อการเป็นพาหะนำเข้ามาในโรงเรียนก็คือวัคซีนครบก็อยู่ประมาณสี่เดือนขึ้นไป
มีคลาสแบบไหนมั่งคะ
ก็คลาสแรกเนี่ยจะเหมาะกับน้องหมาที่อายุประมาณ สองถึงหก เดือน ก็คือสร้างวินัยที่ดีให้กับลูกสุนัขอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่ามีการกินอาหารให้เป็นเวลา เป็นน้องหมาที่ไม่เลือกกิน ทานง่าย
อืม
ขับถ่ายให้เป็นที่ให้รู้ว่าตรงไหนคือห้องน้ำนะ นอนให้เป็นเวลา แล้วก็ฝึกน้องหมาให้ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ร่วมกับเจ้าของ คือวินัยในบ้านนั้นๆ เช่นบางบ้านเนี่ยต้องการให้น้องหมาอยู่คอก อยู่คอกยังไงแบบสงบไม่ให้โวยวายเสียงดัง
ค่ะ
อันนี้ก็คือฝึกตั้งแต่หมาเล็กขึ้นไป แล้วก็ในแบบที่สองเนี่ยจะไม่จำกัดอายุก็คือน้องหมาที่มาเรียนคำสั่งพื้นฐานเบื้องต้น หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า obedience training ซึ่งมันเป็นคำสั่งพื้นฐานเบื้องต้นที่น้องหมาต้องเรียนรู้
ค่ะ
ทั่วโลก
อืม
เป็นมาตรฐานสากลทั่วไปที่จะต้องเรียนรู้ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเสริมความน่ารัก ตะมุตะมิ
อืมอุ๋งอุ๋ง
นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า อุ๋งอุ๋ง อ่า shake hand ให้ไฟแกล้งแกล้งตายหรือว่าอาจจะ
อ๋อ
advance ขึ้นไปอีกนิดนึง อันนี้ก็ต้องใช้เวลาเรียนขึ้นไปอีกนิดนึง อย่างชวนชื่นก็จะมีเล่นสเก็ตบอร์ด
อ๋
ค่ะ
อ่า
อ
รับลูกบอล โชว์ลูกแบบโชว์โยนรับลูกบอล เดินลอดใต้ขา
คาบจานล่อน
คาบจานล่อน หรือว่าจะเป็นแบบเป็นแนวที่เขากำลังคิดกันก็คือเล่นกีฬา
อืม
agility อันนี้ก็คืออยู่ที่ผู้ปกครองต้องการค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ เก่งมาก มาเร็ว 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 มาเร็วเออ มาแล้วอุ่นเครื่องแล้วเร็วมาเร็ว เก่งมาก เก่งมาก มาเร็ว ไป ครับ เก่งมาก เก่งมากลูก มาสเก็ต มาลูกสเก็ตลูกสเก็ตลูกนั่นแหละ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 เก่งมากลูก เก่งมาก
คลาสต่อไปนี่ก็เป็นคลาสยอดนิยม คลาสแก้ไขพฤติกรรมที่ผู้ปกครองไม่ปลื้ม เช่น เห่า เห่าตลอดเวลา
ปากเปาะใช่ไหมคะ
เอาแบบไร้เหตุผล
ปากเปาะ เห่าแบบไร้เหตุผล อ่า อย่างของน้อง
นี่
น้องแว่นแก้วบอกว่า
ใช่
อ๋อ
ปอมที่บ้านเห่า เห่าแบบไม่มี
เห่าแบบ มากๆเลยค่ะ
เห่าแบบไม่มีเหตุผล แล้วก็ดุ
ใช่
กัดนะคะ แล้วก็กลัวขี้กลัว
กลัวขี้กลัว
ก็จะมีหลายๆพฤติกรรมที่แล้วแต่ว่าผู้ ผู้ปกครองจะแก้ไขแบบไหน
แล้วพอจบคอร์สอะค่ะเขาจะต้องไปฝึกต่อไหมคะหรือว่าน้องอะจะกลับมานิสัยแย่เหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่คือเราจะสอนเทคนิคให้ผู้ปกครองนำกลับไปใช้ต่อได้อีกอะค่ะ ใน สามสิบ วันเนี่ยเราจะเชิญผู้ปกครองเข้ามาเรียนร่วม หลังจากที่จบคลาสไปแล้วเนี่ยผู้ปกครองยังสามารถไลน์แล้วก็คุยกับคุณครูได้ตลอดอายุน้องหมาอยู่แล้ว การสอนของคุณครูหรือว่าคุณครูพี่อ้อมหรือว่าทางโรงเรียนของมี่เนี่ยจะไม่มีการสอนโดยการใช้การตี
อืม
อืม
แต่เราจะมีเทคนิคในการสอนในลักษณะที่เราจะไม่ตีสุนัข เพราะว่า ในการตีสุนัขครั้งหนึ่งเนี่ยทางจิตวิทยาสุนัขเนี่ยเขาถือว่า
ทำให้น้องหมาไม่เชื่อในตัวคน
ค่ะขาดความมั่นใจในตัวเรา
อืมแล้วอย่างนี้ต้องต้องใช้แบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยในการฝึกไหมคะ
อุปกรณ์ในการฝึกของโรงเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั่วๆไป ก็จะเป็น
มีสายจูงเป็นหลัก
สายจูงเป็นหลักนะคะ แล้วก็เทคนิคในการสอนของของคุณครูพี่อ้อมเนี่ย ก็จะไม่ใช่เป็นเทคนิคตายตัว แต่เป็นหลายๆเทคนิคที่เรานำมาใช้กับน้องหมาแต่ละน้องไม่เหมือนกัน เพราะว่าเรารับน้องหมาไม่จำกัดอายุ เป็นเทคนิคที่เราศึกษาแล้วก็ อ่าเรียนรู้นะคะ แล้วก็เข้าเข้าคอร์สกับทางสถาบันฝึกสุนัขที่อเมริกา ซึ่งคุณครูสอบผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นหลาย ๆ เทคนิคที่นำมาใช้ อยู่ที่การปรับใช้กับน้องหมาแต่ละตัวมากกว่า หลัก ๆ ของเราคือไม่ตีน้อง เพราะการตีคือการขาดความเชื่อถือ ลูกเราเองเราก็ไม่ตี ลูกคนอื่นก็เหมือนลูกเรา ห้าน้องที่มาอยู่ที่เนี่ย มี่ก็จะทำเหมือนกับว่าเขาก็คือลูกคนหนึ่งในบ้านเหมือนกัน เราก็จะ treat เขาหรือว่าสอนเขา หรือว่าฝึกเขาเหมือนที่ฝึกลูกเรา
ค่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสนใจนี่คือแบบเรื่องราคาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยติดต่อได้ที่ไหนมั้งคะ
ก็สามารถ inbox มาได้ที่เพจ Dogwalker Thailand นะคะ Dogwalker ติดกันแล้วก็เว้นวรรค Thailand นะคะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นตรงนี้
แล้วก็หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ ทั้งเบอร์แล้วก็ไลน์ได้ที่
เบอร์เบอร์ขึ้นนี้ก็ได้
ศูนย์แปดหก นะคะ หกหนึ่งสี่ นะคะ
ค่ะ
อ้าว ศูนย์แปดหก สี่หนึ่งแปด เก้าสี่เก้าสี่ ค่ะ
ตามนี้
ได้
ค่ะ
ตามนี้
<laughs> ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณครูพี่อ้อมและคุณครูมี่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณชวนชื่นแล้วก็เชิญยิ้มด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จับ จับ จับเก่งมาก มา dog walk ไป ไป มาลูก มาอุโมงค์ ไปลูก มาลูก มาอุโมงค์มาลูก มา มาลูก มากระดก ไป มาลูก มาลูก มากระดก ไป เก่งมาก ไป มาลูก ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเก่งมาก
Crazy Dog Crazy Trick เมื่อน้องหมาขับถ่ายไม่เป็นที่ต้องทำอย่างไร หนึ่ง ต้องให้น้องหมากินอาหารเป็นเวลา และดูว่าน้องขับถ่ายเวลาไหนบ้าง สอง สังเกตอาการเมื่อน้องหมาต้องการจะถ่าย เช่น หมุนวน ตะกุยดิน ดมพื้นฟุตฟิต สาม เมื่อน้องหมากำลังจะถ่ายลงในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ให้ค่อยๆต้อนน้องไปยังพื้นที่ที่เรากำหนด ห้ามอุ้มเด็ดขาด ค่อยๆต้อนให้น้องเดินไปเอง ทำแบบนี้เป็นประจำ เขาจะเกิดการเรียนรู้ สี่ เอ่ยคำชมหรือให้รางวัลเมื่อน้องหมาทำถูกแล้ว เป็นการฝึกเชิงบวก อย่าลืมจัดพื้นที่ห้องน้ำหรือเตรียมถาดรอง และควรวางไว้ในที่ประจำเพื่อให้น้องหมาจำได้ ขอบคุณทริคดีๆจากครูพี่อ้อม Dogwalker Thailand ค่ะ